ที่หนึ่งโอ้โหวันนี้ เป็นไงบ้างน้องวันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหนื่อยยังไงเหนื่อยยังไง
เหนื่อยตรงทั้งราคาบีบด้วยครับ
อ๋อราคาเบียดด้วย เราเราเรามั่นใจหมดยกสุดท้ายเรามั่นใจไหม
มั่นใจครับเพราะยกสี่เราได้เยอะครับ
เออเออเออยกสี่เราได้เยอะ
ครับ
ยกห้าเนี่ยเป็นไง
ยกห้าเขาก็เบียดมา
เออเออเออแต่ว่าเรายังคิดว่าเราชนะอยู่
ครับเพราะเราได้เยอะยกสี่ครับ
อืมเป็นการชนะครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่สองครับ
ครั้งแรกก็ชนะมา
ครับ
นี่คือครั้งที่สองครับผม อนาคตเป็นไงบ้าง
อนาคตก็
หลังหลังโควิด
ก็นี่ไฟเป็นไฟแรกครับ
ไฟแรกใช่ไหมอ่าตั้งเป้าตั้งเป้าตั้งเป้ายังไง
ตั้งเป้าว่าสร้างบ้านครับสร้างบ้าน
โอ้สร้างบ้านที่ไหนฮะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษใช่ไหม
ครับ
อ่า
เสียโมครับ
อ๋อขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบก็ขอบคุณเฮียสุรัตน์
อ่า อ่าเอาละครับ
แล้วก็พี่ต้นเมืองธานีครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ค่ายทุกคนครับ
อ่า
เรา
อ่าโอเคโอเคครับผม
เรารู้ไหมว่า
มาพูดคุยกับพี่สุนัขที่หนึ่งเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้โอ้โห
ครับก็ตั้งใจมาครับ เพราะว่าอ่าเด็กเขาซ้อมช่วงโควิดนี่ไม่ได้หยุดเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับผมเกมการชกนี่วางไว้ยังไง วันนี้
ก็ให้ให้จังหวะตีนซ้ายเนี่ยให้ถีบให้ถีบจุกจิกไว้เพราะเขาเป็นคนอ่าเขาเตะเขาเตะขาล่างเก่งนะเราเราจะไม่รับนะครับ
อืม
แล้วก็คือวงในเนี่ยเราแข็งกว่าแน่นอนนะครับ
ฮะ ครับผมจังหวะที่หมดยกสุดท้ายนี่มั่นใจเลยไหม
ครับก็จะ มั่นใจครับผมมั่นใจเพราะเราได้เยอะเราได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าราคามันไปทางนู้นเองนะ
อ๋อคือมั่นใจว่ายังไงเราก็
ครับ ครับผมผมมั่นใจ ผมมั่นใจตั้งแต่ปลายยกสี่แล้วเพราะว่าได้เยอะได้เยอะมากนะครับ
ครับผมอืมครับผมเอาละ
ครับไอ้จังหวะที่เขาต่อยเนี่ยเขาต่อยแต่เราก็เราก็เตะสวนเตะสวนตลอดนะครับ
ฮะ อืมเอาละครับผมตอนนี้กลับมาก็ชนะสองครั้งแล้วเป็นไงบ้างครับอ่ะพี่
ก็มั่นใจครับ ครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทางอ่าเพชรยินดีนะครับ ที่ว่าให้รายการกับกับพวกเรานะครับค่ายมวยเมาสุรัตน์นะครับ
อ่า
แล้วก็
ครับผม
อ่าขอบคุณแฟนมวยทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับทางผมคือจะพยายามทำให้ดีที่สุดไม่ต้องสืบนะครับค่ายผมนะ
ครับผม
คือมานี่รับรองได้
นะ
นะแน่นทุกตัวครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากยินดีด้วยขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ